iPad ในปี สองพันยี่สิบสี่ น่าซื้อไหม แล้วมีรุ่นไหนที่เหมาะกับการใช้งานแบบใดบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ iPad ในปี สองพันยี่สิบสี่ น่าใช้ไหม ส่วนตัวแอมคิดว่าน่าใช้มากๆค่ะ แอมรวบรวมมาให้ สี่ ข้อในการตัดสินใจนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แอมมองว่า iPad เป็นอุปกรณ์ที่รองรับการใช้งานแอปพลิเคชันได้เยอะนะคะ หลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมหลากหลายสายงานอาชีพนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาอยากจดโน้ต ก็มีแอปพลิเคชันจดโน้ตโดยเฉพาะที่สามารถใช้งานฟังก์ชันได้แบบเยอะแยะมากมายมากๆ สายงานอื่นๆ อย่างเช่น สายงาน creator วาดภาพจริงจัง ก็มีแอปพลิเคชันสำหรับการวาดภาพจริงจัง มีอุปกรณ์เสริมที่รองรับการวาดภาพค่ะ หรือว่าสายงานที่นอกเหนือจากนี้ อย่างเช่น วิศวกร หรือว่าสถาปนิกนะคะ ก็มีแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ในการใช้งานตามสายงานอาชีพเหล่านี้ด้วยนะคะ ทีนี้อย่างที่สองนะคะการอัปเดต ios 18 นะคะ ต้องบอกว่าทำให้ iPad เนี่ยน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นควรเลือกรุ่นที่สามารถอัปเดต ios 18 ได้นั่นเอง เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ เขาจะทำให้ iPad ของเราเนี่ยสามารถจัดการพื้นที่ให้ใช้งานพื้นที่หน้าจอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็การมาของ ios 18 แน่นอนว่าเขามาพร้อมกับตัว Apple Intelligence ด้วย ถ้าเพื่อนๆได้ดูงานเปิดตัวไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า Apple Intelligence เนี่ยทำงานอะไรได้หลากหลายมากๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การทำงานร่วมกับ เอ ไอ สมมุติคุณมีรูปภาพหนึ่งอยากใช้ เอ ไอ ในการแก้ไขรูปภาพ ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อน คุณอาจจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งก็จะต้องมีการเสียเงินนู่นนั่นนี่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอัปเดต ios 18 ปุ๊บ มีตัว Apple Intelligence คุณสามารถใช้งาน เอ ไอ ในการแก้ไขรูปภาพได้เลย หรือว่าใช้งาน เอ ไอ ในฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่นการใช้งานร่วมกับ ChatGPT ได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ แอมมองว่า iPad ในปัจจุบันเนี่ยมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่ค่อนข้างครอบคลุมการใช้งานหลากหลายรูปแบบค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่อยากใช้ iPad เพื่อจดโน้ตเฉยๆ ไม่ได้เป็นคนที่ชอบวาดภาพ เขาก็มีตัวอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Apple Pencil ยู เอส บี Type C มาให้คุณใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายที่วาดภาพด้วยจดโน้ตด้วย อยากได้ตัว Apple Pencil ตัวเริ่มต้นนะคะ ก็สามารถเลือกรุ่นที่แมทกับ Apple Pencil สอง ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสาย creator ที่เน้นการวาดภาพที่จริงจังมากขึ้น ก็จะมีตัว Apple Pencil Pro นะคะ ที่สามารถทำอะไรได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงกด การบีบมือเพื่อเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆ แอมมองว่าอุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมดี ส่วนอุปกรณ์เสริมอื่นๆ นอกเหนือจากตัว Apple Pencil ก็ยังมีนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัว Magic Keyboard นั่นเอง แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ แอมมองว่า iPad ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีออกมาหลากหลายสเปคมากๆ รวมไปถึงในปีก่อนหน้านี้ที่ออกมาเนี่ยก็ทำให้ iPad เนี่ยมีตัวเลือกให้เราใช้งานหลากหลายเลยทีเดียวตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ สเปคน้อยไปจนถึงสเปคที่แรงมากๆ สามารถเลือกได้ตามที่เราใช้งานเลยค่ะ แล้วรุ่นไหนเหมาะกับใครกันบ้างนะคะ วันนี้แอมได้รวบรวมรุ่นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยรองรับ ios 18 ด้วย ซึ่งจะมีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับในกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นในกลุ่มที่ราคาย่อมเยาสำหรับคนเริ่มต้นอยากมี iPad นะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่เน้นมาใช้ในด้านของการเรียนอยากได้ iPad ที่ราคาไม่สูงมากจนเกินไปนะคะ สองรุ่นที่แอมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นตัว iPad เก้า แล้วก็ iPad สิบ ค่ะ โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของสีสันให้เลือกซื้อนะคะ ในเรื่องของชิปเซตในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็การรองรับอุปกรณ์เสริมนั่นเองค่ะ โดย iPad เก้า นะคะ จะมาทั้งหมด สอง สเปคด้วยกัน ก็คือรุ่นที่เป็นหน่วยความจำภายในนะคะ หกสิบสี่ กิก กับรุ่นที่เป็นหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ สำหรับคนที่อยากใช้งาน iPad ในราคาแบบย่อมเยาไม่สูงมาก อาจจะมองเป็น หกสิบสี่ กิกก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เก็บข้อมูลเยอะๆ อาจจะต้องขยับเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเองค่ะ ในรุ่น iPad เก้า เนี่ยจะมีสีสันให้เราเลือกใช้งานไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ จะมีสีขาว สีเทานะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ ยังคงเป็นการออกแบบรูปแบบเก่าอยู่ ก็คือยังมีปุ่มโฮมอยู่นั่นเอง ชิปเซตที่ใช้ในเครื่องนี้ยังคงเป็นชิปเก่า อันนี้อยากทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตนะคะ เพราะว่ายังคงเป็นชิปตัว เอ สิบสาม Bionic อยู่ ซึ่งถือว่าเก่าไหมก็ค่อนข้างเก่านิดนึงค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสเปคอื่นๆนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าไม่สามารถตัดต่อวิดีโอในรูปแบบ โฟร์ เค ได้ ฉะนั้นเครื่องนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหน เหมาะกับการใช้งานดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกมออนไลน์นะคะ การจดโน้ตสามารถทำได้ เพราะว่ารองรับการใช้งานอุปกรณ์ตัว Apple Pencil หนึ่ง นะคะ จดโน้ตนะคะทำได้สบายๆหายห่วง แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของการวาดภาพ อันนี้แอมมองว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Apple Pencil หนึ่ง เนี่ยไม่ได้รองรับแรงกดสำหรับการวาดภาพนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่ที่ช่วงประมาณหมื่นขึ้นไป อาจจะมองเป็นตัว iPad สิบ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เป็นต้นไปนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ชิปที่ใหม่ขึ้นค่ะ เป็นตัว เอ สิบสี่ Bionic แรงขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็มีสีสันตัวเครื่องให้เลือกหลากหลายสีสัน มีการออกแบบเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่มีปุ่มโฮมแล้ว ดีไซน์ก็จะดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ รุ่นนี้ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับ สอง สเปค ก็คือสเปคที่เป็นหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก อันนี้ต้องดูว่าเราใช้งานหนักขนาดไหนก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสายที่อยากตัดต่อวิดีโอด้วย รุ่นนี้รองรับการตัดต่อวิดีโอที่ระดับ โฟร์ เค ด้วยนะคะ ในด้านของการรองรับอุปกรณ์เสริม ตัวนี้รองรับ Apple Pencil หนึ่ง แล้วก็ Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี Type C ด้วยค่ะ กลุ่มที่สองนะคะเป็นกลุ่มของตัวเล็กสเปคแรงค่ะ แอมเลือกมา สอง รุ่นด้วยกัน แน่นอนว่าหนีไม่พ้นในรุ่นของ iPad mini อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ iPad mini เองนะคะ ส่วนตัวแอมมองว่าเหมาะกับคนที่กำลังมองหา iPad ที่เน้นในเรื่องของการพกพาออกไปข้างนอกได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วก็ใช้งานฟังก์ชันได้หลากหลายตามสไตล์ iPad นั่นเอง iPad ในรุ่นนี้จะไม่เหมาะกับการจดโน้ตแบบจริงจังเท่าไหร่ เพราะด้วยขนาดหน้าจอที่เล็กกว่ารุ่นอื่นๆ มีขนาดหน้าจออยู่แค่ แปดจุดสาม นิ้วเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการเลคเชอร์แบบเบาๆ หรือว่าการอ่านหนังสือและขีดไฮไลท์ อันนี้ทำได้ดีเหมาะสมมากๆ รวมไปทั้งในด้านของการอ่านพวก e-reader e-book ต่างๆ รุ่นนี้ทำได้ดีค่ะ ดูหนังฟังเพลงจัดเต็มถูกใจแน่นอนค่ะ โดยทั้งสองรุ่นที่แอมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีตัว iPad mini เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ราคาเริ่มต้นในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รุ่น ipad mini หก นะคะ ที่ราคาในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะคะ โดยทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย ในส่วนของชิปเซ็ตที่ให้มา ในส่วนของหน่วยความจำภายในที่เราสามารถเลือกซื้อได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการรองรับอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Apple Pencil นั่นเอง อย่างตัว iPad mini เจ็ด นะคะ ที่เราเพิ่งรีวิวกันไปเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีหลากหลายสเปคมากขึ้นนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ ไปจนถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตตัว เอ สิบเจ็ด Pro ที่ทาง Apple เนี่ยบอกว่าแรงขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตอนที่ใช้งานเอาจริงใช้งานส่วนตัว ถ้าเกิดว่าไม่เทียบกันแบบช็อตต่อช็อตอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าส่วนตัวจากที่ได้ลองรีวิวมาก็รู้สึกว่าเขาทำงานได้อย่างลื่นไหลแล้วก็เต็มประสิทธิภาพเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะทีนี้ในการใช้งานแง่อื่นๆนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ แปดจุดสาม นิ้ว ไม่เหมาะกับการจดโน้ตแบบจริงจังนะคะ แต่ว่าถ้าจดแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังทำได้อยู่นะคะ อุปกรณ์เสริมก็ครอบคลุมค่ะ ตัวนี้เป็น iPad mini ที่รองรับการใช้งาน Apple Pencil ตัว Pro ฉะนั้นคุณสามารถใช้งานฟังก์ชันในตัว Apple Pencil Pro ได้ก็คือการรับรู้แรงกด แรงบีบต่างๆ การเรียกเครื่องมือสำหรับการวาดภาพค่ะ ถ้าจะซื้อมาวาดภาพแบบพกไปวาดนอกสถานที่ หรือว่าพกไปแบบคิดงานนึกออกแล้ววาดเลยแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าจะซื้อมาใช้สำหรับจดโน้ต จะมองเป็นตัว Apple Pencil ยู เอส บี Type C ก็สามารถใช้งานได้กับเครื่องนี้นั่นเองสำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือ ipad mini หก ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่เก่ากว่านะคะ แต่ว่าสเปคเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการจะใช้ Apple Pencil ตัว Pro เน้นว่าใช้งานพกพาสะดวกเหมือนกันนะคะ ใช้งานจดโน้ตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาได้ถูกลงมาหน่อย อาจจะมองเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า iPad mini หก เนี่ยมีข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ใช้ชิปรุ่นใหม่เหมือนกับตัว iPad mini เจ็ด ก็คือชิปตัว เอ สิบเจ็ด Pro ค่ะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีสเปคให้เลือกน้อยกว่า ก็คือมีรุ่นที่เป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็รุ่นที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ชิปเซ็ตที่มาพร้อมกับรุ่นนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัว เอ สิบห้า Bionic นะคะ หน้าจอขนาดเท่ากันเลย น้ำหนักเท่ากันนะคะ หน้าจออยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้ว การรองรับอุปกรณ์เสริม สามารถใช้งานตัว Apple Pencil สอง ได้ ใช้ Apple Pencil ยู เอส บี Type C ได้ ก็คือรองรับแรงกดได้ประมาณหนึ่งสำหรับตัว Apple Pencil สอง แต่ว่าฟังก์ชันแบบแน่นๆแบบตัว Pro จะไม่มีมาให้ใช้งานในรุ่นนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ทั้งสองตัวนะคะ ไม่รองรับการใช้งานร่วมกับ Magic Keyboard นั่นเอง กลุ่มที่สามนะคะ เป็นกลุ่มจดวาดอ่านเขียนตัดต่อแบบจุใจสเปคแบบจัดเต็มนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหา iPad มาเพื่อใช้งานฟังก์ชันที่ครบถ้วนแบบนี้ จดวาดอ่านเขียนดูหนังฟังเพลงตัดต่อเอาแบบจัดเต็มมากๆนะคะ เราก็อยากได้ราคาไม่สูง Max ไปจนถึงตัว Pro ถูกขั้นกลางด้วยตัว Air นั่นเอง จริงๆ iPad Air เป็นรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานได้ดีมาก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แอมเลือกใช้งานนั่นเองนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนค่ะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็มีรุ่นใหม่ที่เปิดตัวออกมาอย่างตัว iPad Air สิบสาม นิ้ว เอ็ม ทู นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือราคาไม่ได้สูงโดดเท่ากับตัว Pro นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท มีหลากหลายสเปคให้เลือกใช้งานมากขึ้น ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งใน iPad รุ่นเก่าๆ ไม่มีสเปคตัวนี้นะคะ แล้วก็มี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ มี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์นั่นเอง แล้วก็ ซี พี ยู ที่มาพร้อมกับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น ซี พี ยู ตัว เอ็ม ทู นะคะ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัว แปด core เร็วแรงระดับหนึ่งเลยนะคะ ฉะนั้นคุณจะใช้ iPad Air ในรุ่นนี้สำหรับการตัดต่อหายห่วงแน่นอน ใช้ตัดต่อร่วมกับ Apple Pencil เลื่อนไอเทมไปมาสบายๆ แล้วเครื่องก็แรงพอที่จะทำงานในด้านนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วก็รุ่นที่แอมพูดถึงเนี่ยจะมีขนาดหน้าจอใหญ่กว่ารุ่นที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสาม นิ้ว จอเป็นแบบ Liquid Retina จอเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นในด้านของความบันเทิงอย่างที่แอมบอกว่าตอบโจทย์อยู่แล้ว เพราะว่าจอภาพสวย จอภาพใหญ่ แล้วก็เลือกปรับลำโพงมาเป็นลำโพง สี่ ตัวด้วย ฉะนั้นนอกจากคุณภาพเสียงที่ดี คุณจะได้ทิศทางของเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ในเรื่องของการรองรับอุปกรณ์เสริมนะคะ รองรับหมดเลยทั้งตัว Apple Pencil ตัว Pro Apple Pencil ยู เอส บี Type C คุณจะใช้ในด้านของการจดวาดอ่านเขียนแล้วซื้อตัว ยู เอส บี Type C ที่มีราคาถูกลงมาก็ได้ หรือว่าถ้าคุณเป็นสาย creator ที่อยากได้ตัวเครื่องราคาไม่โดดถึงขนาดตัว Pro เนี่ย คุณจะใช้เครื่องนี้ในการวาดภาพก็ใช้งานร่วมกับตัว Apple Pencil Pro ก็ได้นะคะ แล้วก็การรองรับตัว Magic Keyboard รุ่นนี้จะรองรับ Magic Keyboard ด้วย ฉะนั้นถ้าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จะซื้อมานอกเหนือจากการจดโน้ต จะใช้เครื่องนี้ในการเรียนพิมพ์งาน แก้สไลด์ทำ present ต่างๆ แล้วจำเป็นจะต้องพิมพ์งานเยอะๆ ซื้อ Magic Keyboard มาต่อใช้งานร่วมกัน อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกดีค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของ iPad Air ค่ะ จะเป็นกลุ่มที่มาพร้อมกับดีไซน์สีสันที่สวยสดใสน่าใช้งานมากๆ จะไม่เหมือนกับ Pro ที่เน้นในเรื่องของความ professional มากขึ้นนะคะ ฉะนั้นคุณมีสีให้เลือกใช้งานเยอะค่ะ แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ต้อง present งานต่อจอแยก รุ่นนี้สามารถเสียบพอร์ต Display Port ต่อจอแยกได้เลย แล้วก็ในกลุ่มของ iPad Air นะคะ ถ้าใครที่อยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ลงมาหน่อย ก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีก อย่างเช่น iPad Air สิบเอ็ด นิ้วตัว เอ็ม ทู นะคะ ที่ราคาเริ่มต้นจะถูกกว่านะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ประมาณนี้นั่นเอง แต่ว่าถ้าใครที่มองไปปีเก่ากว่านี้หน่อยนะคะ ยังมีตัวที่น่าสนใจอยู่ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตัว iPad Air ห้า นั่นเองนะคะ ราคาในปัจจุบันเนี่ยสามารถหาได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทเป็นต้นไปนะคะ ก็ถือว่าได้ราคาที่ดีมากๆนะคะ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานก็ยังได้ feeling ของความเป็น iPad Air อยู่ ก็คือมีสีสันให้เลือกใช้งานเยอะจออาจจะเล็กกว่านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจอจะอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว แต่จอยังคงเป็น Liquid Retina เช่นเดียวกันค่ะ ลำโพงของรุ่นนี้จะมีลำโพงมาให้แค่ สอง ตัวเท่านั้น แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ย จากส่วนตัวนะ แอมใช้ iPad Air มา แอมว่าคุณภาพเสียงของเขาอ่ะดีอยู่แล้วค่ะ แค่มีลำโพงน้อยกว่านั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของสเปคการใช้งาน สเปคอาจจะมีให้เลือกน้อยกว่านะคะ เพราะว่าจะมีสเปคที่เป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ หรือว่า สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ไปเลยค่ะ ส่วนการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริม Magic Keyboard เนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่แล้วค่ะ ส่วนตัว Apple Pencil เนี่ยไม่สามารถใช้งาน Apple Pencil Pro ได้ ฉะนั้นถ้าคุณอยากใช้ฟังก์ชันใหม่ๆของ Apple Pencil ตัว Pro คุณต้องขยับรุ่นขึ้นค่ะ ตัวนี้จะใช้ได้เพียงแค่ Apple Pencil สอง อย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ใช้งานร่วมกับ Apple Pencil ตัว ยู เอส บี Type C ได้ค่ะ ทีนี้มาเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มของการใช้งานแบบ Professional เลย Professional มากๆ ในปีนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัว iPad Pro สิ สิบสาม เอ็ม สี่ หรือว่าตัว เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับชิปเซตที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่ Apple มีในตอนนี้และก็ใส่มาให้ใน iPad รุ่นนี้นะคะ แต่ว่าแน่นอนมันก็จะแลกมาด้วยราคาที่สูงโดดแบบปรี๊ดมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นที่จะเห็นกันเนี่ยก็คือตั้งแต่ ห้าหมื่น อัพเป็นต้นไป ฉะนั้นการใช้งานในรุ่นนี้แอมมองว่ามองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการตัว iPad ที่สเปคสูงมาก เพื่อเน้นการใช้งานที่เป็น professional แบบมากๆ ก็คือการทำงานแบบสายอาชีพอย่างเช่นสายกราฟิก การทำงานบนไฟล์ภาพที่มีความละเอียดสูงนะคะ หรือว่าการทำงานบนไฟล์ต่างๆที่มีขนาดใหญ่ ทีนี้ตัวสเปคเนี่ยภายในก็จะมีสเปคให้เราเลือกใช้งานหลากหลายมากยิ่งขึ้นกว่า iPad รุ่นอื่นๆอีกนะคะ ก็มีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ ไปจนถึง สอง เทราไบต์เลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะคะ ใช้งานได้ครอบคลุมค่ะ Magic Keyboard ใช้งานได้ Apple Pencil ตัว Pro ใช้งานได้ ยิ่งเหมาะกับสาย Creative มากยิ่งขึ้นนะคะ สายวาดภาพนะคะ ไฟล์งานความละเอียดสูงเนี่ย รับรองว่าใช้เซตนี้ถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัว Apple Pencil ตัว ยู เอส บี Type C ก็ใช้งานได้บนเครื่องนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะ เน้นย้ำกันอีกรอบ ถ้าเกิดว่าชอบรุ่นนี้จริงๆนะคะ ก็คือเหมาะกับคนที่เน้นการทำงานกราฟิกสูงเป็นพิเศษ เล่นเกมแบบกราฟิกสูงๆเป็นพิเศษนะคะ ซื้อมาใช้ทำงานเนี่ยน่าจะคุ้มมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่สเปคสูงที่สุดเท่าที่ iPad มีอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างโดดอยู่ประมาณนึงซึ่งถ้าใครนะคะที่อยากใช้ตัว Apple Pencil Pro คู่กับตัว iPad Pro ค่ะ แล้วรู้สึกว่าตัวหน้าจอ สิบสาม นิ้ว ราคามันแรงไปสักนิดนึงนะคะ แน่นอนว่ามีรุ่น สิบเอ็ด นิ้วด้วย ราคาก็จะถูกลงมาหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องใช้ตัว Apple Pencil Pro ค่ะ ใช้ Apple Pencil สอง ในการวาดภาพก็ได้ แต่ว่าราคาช่วยถูกลงมาอีกหน่อยได้ไหม อาจจะมองเป็นตัวปีที่เก่าลงกว่านี้ แต่ว่าในแง่ของการทำงานก็ยังเต็มประสิทธิภาพอยู่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า Generation หก นั่นเองค่ะ ตัว Gen หก ตัวนี้นะคะ รองรับ Apple Pencil สอง รองรับ Magic Keyboard นะคะ ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเช่นเดียวกันเลย เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับชิปเซตอย่างตัว เอ็ม ทู ค่ะ แรงในระดับ MacBook ก็คือแรงมาก งานกราฟิกสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีบนเครื่องนี้ ไฟล์งานหนักๆใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ เล่นเกมที่เป็นกราฟิกสูงได้เช่นเดียวกันเลยหน้าจอของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ ซึ่งก็ไม่หนีกับตัว สิบสาม นิ้วเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอตัวนี้จะเป็น Liquid Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะ ความคมชัดก็ไม่ได้หนีกันนะคะ สีสันสวยงาม คมชัดนะคะ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงเนี่ยฟินเต็มตาเต็มจอแน่นอนนะคะ สเปคก็มีให้เลือกใช้งานหลากหลายเช่นเดียวกัน มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ สอง เทราไบต์นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนั่นเองนะคะ ก็จะถูกลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าของเนี่ยก็ต้องเช็คดูอีกทีนึง เพราะว่าหลายๆหน้าร้านเนี่ยตัว iPad ตัวนี้ก็จะ out of stock ไปแล้วนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ iPad นะคะที่น่าซื้อในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ที่แอมรวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็มีหลากหลาย category นะคะ ตั้งแต่รุ่นคุ้มรุ่นจอเล็กนะคะ รุ่นทำงานได้ครบแต่ราคาไม่แรงมากไปจนถึงรุ่นที่เป็น professional นะคะ ที่ยังคงน่าใช้อยู่ในปีนี้ แล้วก็ยังมีขายอยู่ในปัจจุบัน แต่ว่าบางรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าหน่อยอาจจะมีบางหน้าร้านนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe ให้ช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ